สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งนพล Official นะคะ อีกสักหนึ่งรอบเรา วันนี้ก่อนที่จะ โอ้ย กลับบ้าน เก็บเก้าอี้ให้ได้เด้อจ้าคันหูจักนางก็ดี คุณครูขาทานได้นะคะ
อันนี้กับข้าวของใคร
กับข้าวของครูนะคะ อ่านด้วยนะคะ ครูฝึกค่ะ
ของใครใครจัดให้
ของหนูนี่แหละค่ะ
กุ้งน่ารักจังกุ้งน่ารัก
ปินโตซื้อมาเองค่ะ คนละอันเลยนะคะ ไม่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 ต้องแย่งกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ทุกวันแล้วต้องทำให้ แบบซีอิ๊วอ๋อไม่ใช่
กุ้งน่ารักแบบนี้ตลอดดูสิกับข้าว
นี่นะคะ กับข้าวนะคะ ส่วนนี้จะเป็นของหวานอาจจะไม่มีวันนี้จะมีขนมแทนนะคะ
โอ้ยเขาดูแล
ทานได้เหมือนกัน <laughs> ทานได้ทุกอย่างนะคะ ทานได้ทุกอย่างวันนี้เพื่อครู อันนี้ก็เหมือนกันนะ ทานได้ทานได้ ทานได้ค่ะทานได้ มีเหมือนกันค่ะ แต่ปกติถ้ามันไม่มีอะไรจะเป็นของหวานถ้วยหนึ่งแต่ต้องรอก่อน รองบก่อนกำลังหางบอยู่ช่วงนี้
ได้
กำลังหางบ
วันนี้ support กุ้ง
ไม่ไม่ อ่า เออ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 ว่างไหมว่างไหมว่างไหมในมือนะว่างไหมมาแล้วน้องศิลากลับบ้านแล้วเด้อจ้าน้องลากลับบ้านแล้วน้องจะลากลับบ้านแล้วจ้าอ่ะลาแม่แม่เพิ่นบุ้ยเพิ่นขึ้นมาเพิ่นรอ
ก็ร้อนล่ะ
บ่กินข้าวกินเส้นกินต้มเส้นน้ำเพิ่นบ่กินบ่บ่กินดอกเนาะเฮาสิอ้วนเฮาสิอ้วนบ่กินดอก
กินดอกกินมาม่าอยู่ของเอา
โอ้ว่าปังกูสิบ่เลี้ยงไงเนาะเลี้ยงบ่
แต่ก็กินมาม่าเหมือนกัน
อ๋อโอ้วะ
ถ้าอยากรู้
อย่านะพรุ่งนี้รถกูก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ
ถ้าเธอฉันถามว่าทำไมมันไม่มาก็บอกฉันเขาเขาพยายามออกมาฉันก็บอกว่าฉันก็พยายามเหมือนกันพยายามไม่มาเหมือนกัน
พยายามนะจ๊ะ
พยายาม
ไม่ไม่อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อน
อะไรอะ
โอเคเจอกันเจอกันค่ะลูกเจอกันเจอกันนั่นแหละไปเฮ้ยกลับบ้านเดี๋ยวค่อยพ้อกันค่อยเจอกันข้างลำโพงอาจจะไม่ได้ไปดอกปีนี้อาจจะไม่ได้อยู่ข้างลำโพงเพราะว่าต้องอยู่ตรงอื่นแทนนะ
ไปแล้วยาย
ไปแล้ว see you กลับบ้านค่ะกลับบ้านทานเลยนะคะคุณครูทานเลยไม่ต้องรอเลยนะคะจะแก้ข่าวไหมเรื่องเมื่อคืนนะ
ไม่มีข่าว
ข่าวข่าวอ่ะ
ว่ามีข่าวอะไรก็พูดไปสิไม่เจ้า
ข่าวข่าวนะหอมเมื่อคืนข่าวข่าวอ่ะ
มีข่าวเล่าตลอด
ข่าวข่าวเมื่อคืนนี้ว่ายังไง
บ่มีหยัง
โอ้เชื่อ
ผู้ใดว่า
ฉันจะบอกเขาจะฉันจะลงอ่ะข่าวข่าวพี่เหมียว
ต้มเส้นน้ำข้าวต้มเย่จักเขียวเด้อ
ฮะ
ฮะบอกว่าตายแค่ท่านหาฉันเด้อต้มสินนั่น
เอาเธอจะมาว่าในความคิดปอใสได้นี่มันความคิดฉันได้
บอกว่าผู้ใดกินได้ฉันว่าอินฉันว่ามากแหม่อาหารสิน
โอ้ยเธอหนาฉันสิเอานางมาให้เธอก็ได้
ข้าว เขาพัดใช้ไข่เวียงสัน
ทักหาพ่อใหญ่สงกรานต์ได้บอ
เอาอีนัทไปไหนไอ้กุ้ง
ฮะ รถมันอยู่ไหม
ไม่ไงเอ้ยไม่ใช่
ไปแล้วนะรถมันไม่อยู่
อีโน้ตเสร็จยัง
ปลาไหลบดมาเลยเกม
คือว่าดีไหม
หืม บ่เค็มเด้อบ่ได้กินน้ำ อุ้ย
มันมาให้ไทยการไทยไก่ตีลงในคลิปแบบเอามันกินกับผักกาดโอ้กระหล่ำไม่ตี กินได้หมดเลยคือผมสุรสตัวนี้
เจ๊น้ำมะนาว
สุรสตัวนี้แม่มึงบาดนี่ขาวจูนพูน
กระปุกใหญ่แล้ว
เดี๋ยวก่อน ห้องน้ำมันดี
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะสดน้ำ
ห้องน้ำ
อโนดาตค่ะ ใครบอกว่าน้ำบ่พออโนดาตเด้อ
เอา อัน
แม่น้ำตาลเด้อพี่น้อง
ผู้ใดก็ได้ไปเพื่อนแม่ไปเอาน้ำตาลมาแม่บ้านแม่ไป
ยางผักขออนุญาตยืมสากคนนี้ด้วย
แม่น
ปิดปิด
เกี้ยงเกี้ยง เกี้ยง
อยู่โป๊ะใส่บักผัก
ไปเอาน้ำตาลให้แน่สวยให้นี่ลูก เอิ้นประตูหน้าเด้อ
ไปรับแต่งหน้าไม่ได้ใส่นะ
พี่น้องคะถ้าว่าไปเขาตกกับบิ้งสู้เนาะมันอืดเมื่อไรเสร็จอืดเนาะผมมีหอด
พี่น้องเอ้ยอยากแซ่บแตกแซ่บเฮ็ดกินเองเด้อจ้า ใครอยากกินกินแซ่บกินน้อยให้กินเอง
นึกว่าน้ำพุง
สลับบอกคู่เจ้าเลิกไว้ไว้
กินได้โบโบ
ฮะ
จริงเล่งอยู่ ใส่ชูรสตอนหนึ่งว่างั้นนี่
พูดเลยวะพี่
พืชแล้ว
ไหวบอไหวบอไหวบอ
ตกใจก็ห้องอีกอันนี้
ทำอาการน้องเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เจ๊กุ้งแห้งอันนี้
ฉันไปได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เขามาบอกฉัน
บอกให้ไปนอนแล้ว
บอ
แรงไปสอบอีกคือเก่า
ย่านบริทาเนาะ
ย่านบ่ได้ก็หาร่างกายร่างกายมาก่อน
ไปไปนอนไป
เออ
ผู้ที่นอนแหละนอนแต่ว่า
พูดอะไรไปบอกก็
ไอ้บุกเกี้ยงยังไปบอกว่าไอ้เกี้ยงยังไปบอกว่ามันหักสามรอบแล้วก็กูปากกาถือถั่วอยู่สิป้าถั่วข้างคู่กับบ่ได้ไหม
ตื่นไปนอนแม่น้องหักแตกทุกครั้ง ข้างห้องน้ำเปล่าเล่นไปบุกโอ้ยตะกุก
เอากับบลูเนาะคันลูกก็คงเสียนั่นแล้วนะ กับบลูว่าน้องน้องกับบบอกแหม
บอก
เมื่อหนาก็คือ
นอนแล้วแต่ก็บอกว่าจะไปเอง
บ่ได้บ่ได้ วันหน้าไม่เอานะลูกอย่างนี้ไม่เอา เรารู้จักเรารู้จักตัวเองก่อน เข้าใจว่าอยากได้ท่าแต่ถ้าร่างกายวันนี้ไม่ไหวอ่ะ
ก็เป็นก็เป็นที่เราบางทีเราแบบเราป่วยนะเราไม่อยากไปตามเพื่อนเราไม่อยากไปเป็นภาระเพื่อนเข้าใจบางเวลา
เข้า อันอันอันนี้คือเข้าใจแต่ต้องต้องต้องเข้าใจร่างกายเจ้าของน้ำก่อน
ไหวนั่นแหละ
นึกว่าจะไหว
อืม
ที่จริงมันหักแล้วเราไม่นึกว่าจะเข้าแล้ว
เออ
อืม
ไม่ตอนขอไปปุ๊บบอกอุ้ยก็ดีขึ้นพอพอไปหาออกกับพี่แห้งหน่อยได้หรอ
อืม
กินข้าวไม่ตรงเวลา
ก็สื่อนม
เอาอันนี้กิน
กูว่าไปซื้อนมเซเว่น เฮ้ยมีคนใส่เสียทันยนต์ได้เห็นมาเนี่ยเห็นบ่น้องเอฟใส่เสียทันยนต์
โอ้โหเอฟพีโตยง
ไม่ใช่หรอกบ่มีเสือใส่
ตัวก็เลยเอาให้น้อง
อ๋อนึกว่าบ่มีเสือใส่
บรรยากาศวันนี้ทำเมนูตอนเย็นก็คือ
พี่ก้ากะยาเฮ็ดบาปน้องหลาย
เดี๋ยวแต่งหน้าทำไม
ไปเปิดหลังรถมันจะมีพริกป่นเอาพริกป่นมาถุงหนึงอะถุงมันมีถุงเดียวหั่นล่ะ รถคันนี้ แม่นแม่นคันนี้ประตูเปิดอยู่ไหน
อ๋อได้ประแดกปากแดงบอก
แม่น
ทำไมทำไมดูห้าสี่สามสอง
ถือขวดนะแม่นู
กี่กรอบอะไรอย่างเนี่ย
เออ
ไปมีกรอบเลย
ผมชูรสหลายผมไม่ขาด ไม่ได้ต้มเต็มแต่เรียกว่าเขามีพอควบ ให้อีกมานะ
แกะแกะได้เทใส่ไอ้กระบอกขาวนี่กระบอกน้อยอะ
กระบอกเขาไหน
กระบอกขาวน้อยนะ แกะใส่แค่นั้นเด้อ
สิมันน้ำบริสิมันบ่อันนี้เขียวมันไหล
เอาเดี๋ยวจะเบาเอาไปกันไหนอีโดนตายไอ้โดนใส่บิ๊กเลย เนี่ยมันบอกกันว่าตากว่า
บอก
สองคนแบบจุกๆนี่
เอาอย่าง
เออสองคนแบบเดียว สองคนแบบเกินเหตุ
คือได้เฮ้ย คือได้หรอ
เออเอาอันนี้ข้างล่าง
เจ้าก็ดึงผมข่อยเป็นของเด่นแท้ เออเออ
โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อน ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสกุลเพจครับผม